ที่เก่าเวลาใหม่นะครับ เที่ยงแล้วก็ต้องหาอะไรทานกันนะครับ มาดูกันเมนูอะไรตอนเที่ยง เอ๊ะ เมนูอะไรนะ คุ้นๆไหมครับ อันนี้ใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ ต้มน้ำร้อนใส่เครื่องปรุง จะเป็นอะไรไปได้นอกจาก อาหารญี่ปุ่นนะครับ เรียกให้น่ากินนะ น่าทานนะ อาหารญี่ปุ่นนะครับ หรือมาม่าต้มนั่นเองนะครับ กินเพื่ออยู่ครับ กินไปเถอะครับ ข้างนอกร้อนมากเลยครับ มีอะไรก็กินกันไปนะครับ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน เพิ่มคุณค่าทางอาหารก็ใส่มีไข่ก็ใส่ไข่ไปนะ หรือถ้ามีผักก็ใส่ผักนะครับ ต้องเพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นต่อเลย โอ้ จานเต็มเลยนะ ยังไม่ล้างนะ จะเคลียร์ตอนบ่ายนี้นะครับ ซองเดียวไม่พอนะ สองซองนะ กำลังดีนะครับ สองซองจะกำลังอิ่มเลยนะ กินให้อิ่มนะครับ กินให้อิ่ม หาของกินใส่ท้องให้อิ่ม นี่ก็พอแล้ว เดี๋ยวต้องปิดไฟแล้วก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาหารญี่ปุ่นง่ายๆเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ มีอะไรก็กินไปก่อนนะครับ กินเพื่ออยู่นะ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน แต่ก็กินหลายๆอย่างนะ ถ้ามีอะไรก็กินนะครับ กินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ กินข้าวแล้วก็กินหวาน แล้วก็ กินผลไม้นะครับด้วยนะ มีอะไรก็กินไปครับ นี่ ภรรยาเติมความหวานให้ เป็นน้ำหวานนะ ก็ถือเป็นอาหารหวานของหวานได้นะครับ นี่ ก็เสริมๆกันไปครับ น้ำดื่มน้ำเปล่าก็ได้นะ ไปครับ ไปกินกัน ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ สู้ๆ เราจะต้องฝ่าฟัน พ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ สู้ๆครับทุกคน สวัสดีครับ